มา เหลือแค่ไม่ถึง10นาทีผมก็จะได้เปิดแล้ว สิ่งที่ผมรอมาตลอด รอมานานเหลือเกิน <laughs> เราจะมาเปิดตู้ Fate Stay Night กันนะครับ <laughs> ผมไม่เคยดองกาชาเพื่อตัวอะไรนานขนาดนี้มาก่อนเลยนะ คือมันไม่ได้เยอะหรอกเว้ย แต่ว่า เนี่ยประมาณ 400 แล้วกัน ตีกลมๆ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องอีเวนต์ด้วย ที่เห็นของไพนอนเมื่อกี้มันเปิดไป 30 แล้ว เพราะว่าผมไม่ไหวจริงๆ ผมเขาเรียกว่าเซียนกาชา <laughs> แล้วไพนอนมันตอนนั้นมันประมาณ 60 กว่าๆแล้ว น่าจะประมาณ 65 มั้ง ผมก็เลยกะว่าเออเปิดไปสัก น่าจะสัก10มันก็อาจจะออกแล้วแหละ สรุปกดไป 30 ครับผม <laughs> เนี่ย กดไป 31 ตอนแรกผมมากด1คิดว่ามันน่าจะออกเลย มันไม่ออกก็เลยเอองั้นก็กดทีละ10 10ไม่ออก10ไม่ออก10ออก กดไป 30หลุด rate ด้วย ผมหลุดได้โบเนียเป็นโบเนียตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เป็นหนึ่งเช็คก่อน เป็นโบเนียตัวที่4แล้ว <laughs> เอาจริงผมค่อนข้างหลุดน้อยนะความรู้สึกผมอะมีตัวไหนที่ไอ้นี่เยอะไหม น่าจะเจอผาดอยู่นะ นี่ไงเจอผาดตัวที่3บนเนียตัวที่4กูเป็นอะไรกับเบลบอกวะ ย้ายบ้านไปอยู่นั่นเลยดีไหม โอเคอีกประมาณ3นาที เกริ่นก่อนแล้วกันว่าผมชอบซีรีส์ Fate มากเว้ยผมชอบมากผมชอบมากอะไม่รู้จะใช้คำพูดไหนดี เซเบอร์นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอวยแล้วกันอาจจะเรียเป็นดราก้อนนะ ที่บอกว่าเป็นหนึ่งในตัวอวยเพราะว่าหลังจากย้ายไปเล่น FGO มันก็มีตัวอวยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไงตัวที่ผมชอบที่สุดใน FGO คือนี่นะโคมาฮิเมะ ชื่ออะไรนะ ลิคิวเออใช่ลิคิวชอบมากชอบตั้งแต่เห็น art แล้วผมชอบ มากสุดน่าจะเป็นลิคิวแวนโก โวยเจอร์ชาเลมานสี่ตัวนี้ผมชอบมาก ตอนนี้ขาดแค่ โวยเจอร์ละ ไม่ออกสักที ผมเปิดไปเยอะมากเลยโวยเจอร์ไม่ออกเว้ยไม่น่ามาบ่นเนาะมันไม่เกี่ยวอะไรกันนี่ <laughs> เอ้ยเราอยู่ Star Rail เนี้ยดวงมันได้แล้วตอนแรกผมชั่งใจมากเลยนะว่าจะเปิดเอมิยะหรือว่าจะเปิดอาร์เทเรียดีเพราะว่าผมชอบทั้งสองตัวไงแต่ชั่งไปชั่งมาก็นั่นแหละอาร์เทเรียดีกว่าเหตุผลหนึ่งก็เพราะว่าเอมิยะมันจะแจกอยู่แล้วล่ะ เอาจริงๆถ้าจะทำแบบ E สูงๆก็เปิดเอมิยะก็น่าจะดีกว่านะเนาะแต่ว่าอาร์เทเรียมันมี story ไงผมอะทั้งชีวิตเคยมี ID Fate อยู่3อันเว้ย NA 2 JP 1และเท่าที่ผมจำความได้นะ ผมไม่เคยเปิดได้อาร์เทเรียเลย ไม่เคยเลยเว้ยสักครั้ง ID NA แรกผมอะเล่นจบลอนดอน JP ผมเล่นไปถึงลอสเบล3จีน แล้วก็ NA อันล่าสุดผมอะจบโอลิมปัส ไม่เคยเปิดได้อาร์เทเรียเลย อาร์เทเรียที่มีอยู่ใน ID คือ มาจากกิจกรรมที่มันแจก5ดาวฟรีเพราะฉะนั้นนี่แหละเกมนี้จะเป็นตัวปลดล็อกให้ผมทำให้ผมเปิดได้อาร์เทเรียสักที <laughs> จะมาแล้วจะมาแล้ว คือเอาจริงๆวันนี้ผมควรตื่นสัก10โมงอะนึกออกปะแบบแล้ว ตื่นมาสัก10โมงรอชั่วโมงนึงแล้วเปิดเลยอะไรประมาณนี้ ไอเวนตื่น6โมงไม่รู้จะตื่นเต้นไปไหน3 2 1เอาแล้วเว้ย เฮ้ย <laughs> ตื่นเต้น ผมจะเปิดให้ได้อาร์เทเรีย E มากที่สุด หรือเอาจริงตู้นี้มันค่อนข้างนานใช่ไหมผมอาจจะไปเติมด้วยเลยก็ได้ อาจจะเป็นครั้งแรก เป็นการเปิดซิงเติม Star Rail ของผม เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยเติม Star Rail เลย ยกเว้นแบบตั๋วรายเดือนเนอะวะจะพาสหรือว่าจะเติมเอาเพชรเนี่ยผมไม่เคยเติมเลยเว้ย นี่อาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ แต่เราต้องดูก่อน เราอาจจะไม่ต้องเติมหรอกมั้ง ดวงระดับนี้บอกเลย E6 ไม่ต้องพยายามอ่ะ ขอโทษนะ ผมล้อเล่นครับ ช่วยผมได้ E6 ทีเถอะ <laughs> ไปครับสำหรับ10ตัวแรก โอ้เป็นหนึ่งนะ ครั้งแรกก็เอา80เลยเหรอ ไม่มีการอ่อนข้อนะ <laughs> ได้ไม่หวังความใจดีแล้ว เราเล่นช่วยใจดีผมทีเถอะ โอ้โห เจอผ่าน เพิ่งบ่นไปเลย เป็นอะไรกับเบลเราบอกว่า โอ้ยแต่จังหวะนี้ หลุดตัวอะไรก็ไม่ดีใจเท่านั้นแหละ อือหือไปแล้วครับสำหรับโลแรก หลุดเลท นี่โลกมันไม่ใจดีกับผมจริงๆนะ เปิดทีละหนึ่งแล้วกัน เฮ้ย มาแล้ว เอาจริงอันนี้เราไม่ต้องลุ้นแล้วนะ เพราะว่ามันการันตีแล้ว แต่ว่า ตึง <sighs> ยินดีต้อนรับอาเทเลียเพนดากอนสวยดีนะครับ แล้วผมก็จะเอา ขอเอา CE ไม่ใช่ ขอเอา LC ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย มาแล้วเหรอ เฮ้ย 20ว่ะ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ด้วย ต้องมาแล้ว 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 ลุ้นดิ ลุ้น เฮ้ย สวย โลกยังใจดีผมอยู่ ไอ้ เดี๋ยว ก่อนอื่นอัพก่อนเอาเลิกเอาชัยกัน ขออนุญาต เดี๋ยว ก่อนอื่นเลยเจอผ่านวันนี้
シルバーメインとベロブルグが
E3 แล้ว โอ้โห
英吉であらんことを。
เจอผ่านกับโบเนีย เดี๋ยวจับจินแม่งซะเลย ใส่ไปเลยครับ โอ้ผมเพิ่งสังเกต ใน CE ใน LC นี่มันเป็นคาลิเบิร์นนะเป็น ตอนดึงดาบ รายละเอียดดี มันมีอัพทั้งหมดนะ กดแบบทีเดียวอัพทั้งหมดเลยอะไรวะเนี่ย ต้องมานั่งกดทีละอัน
政権の担い手として。
เฮ้ยแต่ได้ LC เร็วนี่นะเป็นเรื่องดีเพราะ เราจะได้ มีเหลือไปเปิดเอาตัว E เพิ่ม เฮ้ยไม่มีอะไรพูดหรอปลื้มปิ่มแม่งเอ้ย ผมดีใจจริงๆนะผมยิ้มไม่หุบเลยขนาดว่าผมหลุดเหลไปรอบหนึ่งนะแต่ว่า เอาจริงมันก็ไม่ดีแหละ แต่นั่นแหละมัน CE มันออกไวก็ถือว่าโอเค เอาจริงผมยังไม่ได้ดูความสามารถ skill หรือว่าอะไรพวกนั้นเลยนะ ได้เห็นแค่ฉากใช้ Excalibur นั่นแหละ คือถึงมันจะกากผมก็จะเปิดอยู่ดีไง ผมก็จะเปิดเอา E6 อยู่ดีอะถ้าถึงมันจะกากก็เถอะ ไม่ได้ ความชอบส่วนบุคคล เอามา ติดดาวติดดาวเลย ติดดาวอีกคนนึง นี่ยังไม่สำเร็จนะตอนนี้ยังไม่มีอะไรสำเร็จเลยนะ คือแค่เปิดตัวได้เฉยซึ่งมันต้องได้อยู่แล้วไง
万全の仕上がりだ。
ไม่พอเหรอเนี่ย เราต้องไปที่ไหนวะเรา แป๊บนึงนะ ก่อนเลย ก่อนอื่นก่อนใด ไป ต่อกันเลยครับ คือตอนนี้มันก็อยู่ในเฟสที่ช่วงเรทสูงแล้วไง ออกยากจังเลย ทีอุมามุสเมะนั้นโอกาส fail แค่ 3% มันออกง่ายจังไง เฮ้ย มาแล้ว จงมา จงมาอาเทเรีย อาเทเรีย มา เอ้ย สวย ไปต่อกันเลยครับ 8ไป มา มาครับ มันโอ้โหฮิเโกะ ยังไม่สวยครับเย้ นี่สิ ให้มันได้อย่างนี้ ได้อีกการันตีหนึ่งสิต้องได้อีกการันตีหนึ่ง แลกให้หมดเลยแลกให้หมด ไม่มีเก็บไว้อันนี้ก็แลกทำไมวะอันนี้ก็แลกไปแลก มีเยอะแลกมันให้หมดไป เดี๋ยวเปิดไล่ก่อนเปิดไล่ดวงก่อนเปิดไล่ดวง โอเคต่อ หนึ่ง เฮ้ยมาแล้วเหรอสวย โอ้โหเจอผ่านเอ้ยไม่ใช่ผู้สวนนะ ผู้สวนอยู่ตู้นี้เหรอ มายังไม่หมดหวังยังไม่หมดหวัง มาเอาเทียมมา โอเคไม่เป็นไรครับ คือจะให้ได้ตลอดมันก็ ไม่ใช่หรอกแต่ว่า ถ้าได้ตลอดก็ดีเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยแต่ผู้สวนเข้าไอ้นี่เหรอเข้าตู้ถาวรแล้วผมเพิ่งรู้ ไปครับ ต้องมาแล้วจังหวะนี้ มันการันตีนี่หว่า ไม่เป็นไรหลายๆตัวขอ3ตัวไปเลย อาเทเลีย นั่นแหละรีบมา สวยครับ เราจะได้มีตัวที่2แอบคาดหวังเล็กๆไม่ใช่ลุงดิ เฮ้ย โอเค ไม่เป็นไรครับถือว่าเอาจริงอันนี้ก็ดีกว่าที่ผมคิดมามากแล้วนะ ได้ทั้งหมดเป็น C3 ครับผม C3 อ่ะ E3 เออ เดี๋ยวต้องเปิดให้ได้อีก3อันจะได้ครบ E6 ผมก็คงไปเปิดนอกรอบแหละ ต้องเอาให้ได้อะเพราะว่ายังไงตู้มันอยู่นานอยู่แล้วใช่ป่ะ อันนี้อัพไปฮะเดี๋ยวยังไงผมน่าจะไปหาใหม่ละใส่ไปใส่ไป What อัตราฟื้นฟูเลยเหรอลูกเป็นตัวซับเหรอฮะฟื้นฟูนี่ไอ้นี่ปะปอกดาบอะ <laughs> ปอกดาบไอ้โฮกูนางอะปอกดาบที่มันฮิวตัวเองได้ ค่าแนะนำหลักคืออัตราคีกับ damage คีแล้วมันใส่ฟื้นฟูมาทำสากอะไรวะเนี่ย ก็มีอยู่นี่ นี่ไง damage คีแป๊บนึงไอออฟที่4ผมเนี่ย กดมาหลายๆอันนี้มันออก defense หมดเลยปะผมเพิ่งรู้สึกตัว อันนี้คือใส่ลองไปก่อนไง เดี๋ยวลองเอาไปเล่นกัน เอาไปเล่นอะไรดี ผมจัดมั่วๆนะ ก็อย่างที่พูดอะผมยังไม่รู้ skill นางเลยตัวเนี้ย อย่างนี้แล้วกัน
ストライクエアエクスカリバー。
เอาจริงไม่รู้เป็นไงนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ meta ช่วงนี้ด้วย อย่างว่าผมไม่ได้เปิดมาหลายตู้แล้วคุณ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ damage ที่ควรจะเป็นมันควรแรงประมาณไหนอะแต่เอาจริงๆอันนี้ก็แรงกว่าตัวที่ผมมีอยู่แล้วนะ สรุปแล้วก็ไม่เกลือนะครับ เพราะว่าเอาจริงเพชร400ได้มา E3 พร้อมกับ LC นี่ก็ค่อนข้างดีนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อละ